วันนี้ผมจะอดทนและต้องหลบหลีกให้เก่งกาจที่สุดในชาวป่าผมผ่านแล้วพ่อแล้วผมไปก่อนนะพ่อเจอกัน
กายลูกอ่าพ่อจะรอดูความสำเร็จของเองนะ
คุณพ่อ เอ้ยใกล้ๆกันพ่อให้ผมรอพ่อไหม
ไม่เป็นไรลูกเอ้ยลูกไปเถอะทำในสิ่งที่ลูกต้องทำ ช่วยโลกใบเดียว
ดูคลิปพี่เฟี้ยวดีกว่าคลิปพี่เฟี้ยวมาแล้วเอ้ย กดแชะ
ระหว่างการรับชม กรุณานั่งห่างจากโทรทัศน์ และเปิดไฟให้สว่าง ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งด้วยล่ะ
ไม่ได้การแล้วเราต้องขยับเก้าอี้เราไม่ได้การแล้วต้องขับขยับเก้าอี้ขยับเก้าอี้ก่อนขยับเก้าอี้ก่อนนี่นี่ทุบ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 นี่วางขยับไกลๆแล้วต้อง นั่งไกลๆเออแล้วก็ไปเปิดไฟด้วยไปเปิดไฟก่อนเปิดไฟแล้วเปิดแชะแล้วมันก็นั่งดูได้ นี่กดติดตามพี่เฟี้ยวด้วยนะกดเลยกดกดกระดิ่งด้วย
ความคล่องแคล่วเราก็ฝึกไปแล้วสังเกตและการมองเห็นก็ฝึกไปแล้วมันเหลืออะไรรู้ไหมมันเหลือความอดทนและก็การหลบหลีกที่แข็งแกร่งเอาละวันนี้ฉันจะพาแกมาฝึกความอดทนและการหลบหลีกเพราะว่าคนป่าอย่างเราต้องเผชิญหน้ากับอันตรายทุกอย่างที่ก้าวยาวก้าวเข้ามาเพราะงั้นเราต้องทั้งคล่องแคล่วว่องไวสังเกตและมีตาที่เหลี่ยมแฉบคมเข้าใจไหมเหมือนเหยี่ยวแล้วก็ต้องอดทนหลบหลีกทุก
ได้เลยพ่อ
อย่างให้ได้เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจพ่อได้เลยพ่อวันนี้ผมจะอดทนและต้องหลบหลีกให้เก่งกาจที่สุดในชาวป่า เอาล่ะทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
subscribe ให้ด้วยล่ะไปเร็ว
ไป เออ
อะ พ่อพ่อระวังนะพ่อมายังอ่ะ
พอตายแล้วลูกเอ้ย
เข้าประตูมาพ่ออย่าบอกว่าผมต้องเข้าคนเดียว
ไม่แล้วลูกลูกจะก็ไปคนเดียวอย่างนั้นเหรอ
ไม่เป็นไรพ่อผมทำได้
พ่อจะเฝ้ากูลูกอยู่ห่างๆนะอ่ะพอมาแล้วลูก
โอเคพ่อมาเร็ว พ่อลงมาเร็วพ่อ
เดี๋ยวลูกพ่อเนี่ยเคยเล่นแบบอย่างนี้มาก่อนพ่อเนี่ยแข็งแกร่งมากกว่าแกอีกแกรู้ไหม
พ่อลงมาเลยตอนนี้ลงมาเลย
ตายสิลูก
มามาพ่อมาด่านต่อไปโอ้ยด่านนี้
ว้า
ด่านนี้พ่อ ลงค่อยๆลงพ่อค่อยๆลง
พอพอเข้าประตูแล้วมัน มันทะลุอะลูก
ผมผ่านแล้วพ่อแล้วผมไปก่อนนะพ่อเจอกัน
กายลูกอ่าพ่อจะรอดูความสำเร็จของเองนะ
ผมขอ โอเคผมจะสำเร็จให้ดูพ่อนี่ฝึกความคล่องคล่องตัวเลื่อนเหนือหนึ่งหัวใจเอาเชิบเชิบผ่านแล้ว เชิบ ผ่านแล้วโอ้ยโอ้ยมีหนามด้วยพ่อโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห หนามมันยากมากเลยพ่อ
อ่า
โอเค โอเคโอเคโอเค ผ่านแล้วพ่อหนาม โอ้ยมีสปริงด้วยพ่อ สปริง หลบสปริงหลบสปริง รอรอรอ
เป็นพายุทะลุฟ้า
ลงน้ำ เอ้ยไอ้
ไม่เหลืออะไรเลย
ตาย อ้าวต้องเริ่มใหม่หมดเลยอ่ะไม่ได้ save save ก่อนโอเค
อ๋อ
save ละ โอเค
อ๋อ
โอเค
พ่อจะเชียร์ลูกอยู่ห่างๆนะลูกเอ้ย
โอเค โอเค แล้วจะลงมายังไงอ่ะ โอเคลงน้ำเรียบร้อยแล้วพ่อผ่านแล้วแล้วก็ save ผ่านต่อไปด่านซากุระชิวๆพ่อ
เห็นลูก
easy ไอเชิบ ลงน้ำเหรอลงน้ำอ่ะ ลงลงน้ำใหม่ ลงน้ำเฮ้ยลงน้ำไม่ได้ หรือว่าลงต้นลงต้นไม้ โอเคผ่านแล้ว โอเค โอเคผ่านแล้ว
พ่อจะเอาใจเชียร์ลูกอยู่ห่างๆนะ
save ได้เลยพ่อชิวๆผมจะมีความไหวพริบหลบชึบชึบเลื่อนเหลือหนึ่งหัวใจหลบ
ลูกจะต้องแข็งแกร่ง
โอ้ย พ่อมาได้ยังอ่ะ
พ่อไปไม่ได้แล้วลูกเอ้ย พ่อติดอยู่ที่นี่แล้วลูกลูกต้องไปแทนพ่อนะลูกจะต้องแข็งแกร่งแทนพ่อไปแทนพ่อลูก
ได้เลยพ่อ ได้เลยพ่อ เดี๋ยวจัดการเองอ้า ตายไอ้เชิบฉันต้องฉันต้องผ่านให้ได้เพื่อพ่อของฉัน อ้ายมันลื่น
เอาลูก พ่อนะลูกเอ้ย
ใช่ฉันต้องผ่านให้ได้เพื่อพ่อของฉัน ฉันต้องทำทำไม่ได้เฮ้ยคอยกินโอเคผ่านแล้ว โอเคผ่านแล้ว ต่อไป save ด่านอะไรด่านด่านไฟ โอ้ยด่านสปริงอ้า โอเคผ่านแล้วพ่อโอ้โหยากมาก โอเค ด่านหนามโอเคเราหนามเอาไปก่อน โอเคผ่านแล้วพ่อ
ลูกยังแข็งแกร่งได้อีกมากกว่านี้ลูกเอ้ย
easy
พ่อเชื่อมั่นในตัวลูก
เฮ้ยเลเซอร์หลบเลเซอร์เอาชึบ อ้าวตาย เลเซอร์ชึบ
ลูกงั้นแข็งแกร่งนะลูกเอ้ย
ชึบ ชึบชึบชึบโอเคผ่านแล้วพ่อ ง่ายมาก อะไรอ่ะเนี่ย อันนี้โอ้โห อันนี้ต้องขยับค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดิน ค่อยๆฝึกความอดทนและคล่องตัว ตามที่ฉันพ่อฉันบอก ฝึกความอดทนและคล่องตัวค่อยๆค่อยๆค่อยๆช้าๆถ้าช้าเราจะได้ เด้ผ่านแล้ว เข้ามาได้ยังสักด่านอ่ะ
พ่อยังไปไม่ได้ลูกเอ้ย
โอเค มาละ ผ่านแล้วต่อไปด่านอะไรอ่ะ ด้านหาปุ่ม puzzle โอ้ยหาปุ่ม เจอปุ่มแล้วพ่อเรียบร้อย
เก่งมากลูก พ่อนั้นเก่งมากๆพ่อภูมิใจในตัวเองนะลูกเอ้ย
ผ่านแล้ว เย้ผ่านแล้ว
โอ้ พ่อภูมิใจในตัวเองมาก
แกหมดแล้วพ่อต่อไปด่านอะไรอ่ะด่านปีนเถาวัลย์ อ๋อเข้าเนี่ย
ที่พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วนี่อันนี้แล้วก็อะไรอ่ะ อ่านไม่ออกอ่านภาษาจีนไม่ออกแปลว่าอะไรไม่รู้อ่ะ
ชิงเกียงฮันเจียงหรือเปล่า
มดมดหาปุ่มเหรอหาปุ่ม
อ๋อ อ๋อ
เจอแป้นแล้ว
อ๋อ
เจอแป้นเหยียบ โอเคผ่านแล้ว จะบอกนะว่า ด่านด่านด่านนี้ชึบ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 ฝึกความคล่องตัวชึบ ชึบ ชึบให้พ่อผมเปิดเสียงก่อนมีเสียงไหม ผมลืมเปิดเสียงตั้งนานเลยเล่นตั้งนาน
อ้าว เอาเป็นงั้นละลูก
ชิบหายละ ชิบหายละ
อ๋อ
ชิวชิว ชิวชึบ โอเครอด ผ่าน ด่านต่อไปด่านเขาวงกต ง่ายเขาวงกต ชำนาญ ชึบ ชึบ ชึบเอาหลง พ่อตามมาแล้วเหรอพ่อ
พ่อกำลังพยายามตามนะลูก
ผมอยู่ด่านม่วง
โอเค อ๋อหอ
ต้องไปฝั่งนู้นต้องไปฝั่งนู้นนี่ฉันต้องไปฝั่งนี้เอาล่ะฉันฝั่งนี้ได้อยู่แล้ว ขึ้นนะ ผ่านยัง โอเคชั้นต่อไป มีเสียงลาวา พ่ออยู่เขาวงกตแล้วเหรอ
พ่ออยู่ด่านกับตาบองเพชรนะลูก
โอเค ไม่หลง
ชึบ โอเค
ต้องฝั่งนี้ พ่อถึงเขาวงกตแล้วเหรอ
ยังไม่ถึงเลยลูก
โอเค ผ่านแล้วเขาวงกต เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
พ่อ
จะผ่านแล้ว
ลูกจะผ่านแล้วเหรอลูกเก่งเหลือเกิน
ยังยัง ยังยังไม่ผ่านพ่อยังไม่ผ่านแล้วไปยังไงอ่ะ อ๋อโอเคค่อยๆไป โอเค เฮ้ย
โอ้พ่ออยู่กันมฤตยูมืดตื้อเลยลูกเอ้ย
อ๋อด่านมนุษย์จะอยู่รู้ละด่านไหน
ทำไมอยู่กี่การมฤตยูมันกระโดดเองอะลูก
โอเคผ่านแล้วพ่อเรียบร้อยฉันผ่านแล้วเรียบร้อย
ลูกผ่านแล้วเหรอ
ยังยังยังผ่านด่านเฉยพ่อ
โอ้เขาวงกตโอ้ my god
เอ้ยใกล้ๆกันพ่อให้ให้ผมรอพ่อไหม
ไม่เป็นไรลูกเอ้ยลูกไปเถอะทำในสิ่งที่ลูกต้องทำ ช่วยโลกใบเดียวไว้
ได้
อ้าว
ตีฝั่งนี้ได้ขอเรา
พอติดอยู่ในเขาวงกต
ได้ธนูมาแล้ว ยิงธนู แล้วก็ยิงหมดแล้ว เอายิงหมดแล้วไม่มีอะไรต่อ
อ่าก็พ่อกำลังไปหาเจ้าเองลูกเอ้ย
แล้วผมรอพ่ออยู่ข้างล่าง
เข้ามาลูก
เนี่ย เนี่ยมันเป็นเปิดยังไงพ่อลาวาเหรอมันไปไม่ได้อะ เข้าไปในตรงนี้มันได้มันได้ประตูมันได้ธนู
ไหนลูก
อ๋อทางนี้เหรอ
อ้าว
อ๋อทางนี้นี่เองอ๋อทางนี้ผมหลงตั้งนานอ๋อทางนี้
อะไรของลูกเนี่ย
อ๋อ <laughs> ผมถือว่ารอพ่อแล้วกันนะ
อ้า
โอเค โอเค
เจ้าจะบังพ่อ พ่อกลางไฟนะลูก
อ้า
โอ้ยคือตรงนี้รักพ่อแหลกเหลือเกินอ่า
อ้าพ่อบังผม
พ่อมาไงบังลูก พ่อไม่ใช่
ชึบ ชึบชึบ
ชิบ
มีมีไก่ไหมไม่มี
มีแก่ไก่อ่ะ
อันนี้ยากอันนี้น้ำแข็งนี่อันนี้ยาก
ไม่พ่อกระตุกจังลูกเวลาพ่อยืน
โอ้ยเลย
เลยแล้วลูกลูกมาอยู่กรุงเทพ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้
อึ๊บ อ้าฮ่าพ่อผ่านแล้ว
รอผมก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่า ลูกก็เลยตามมาละกันนะ อ้าวพ่อตาย
อ่ะผมตาย ผมต้องผ่านให้ได้ไอ้ชึบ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 
ถ้าเจ้าผ่านไม่ได้เจ้าก็ไม่สามารถเป็นชาวป่าที่แท้จริงได้หรอกนะ
ได้เลยพ่อ โอ้ยยาก
เว้ยพ่อมาถึงยานอวกาศแล้วลูก
โอเค
ยู เอฟ โอ ของเรา
โอเคผ่านแล้วพ่อ ขึ้นต้นไม้ไอ้ชึบชึบ พ่อรอก่อนพ่อรอก่อนใจเย็นใจเย็น
โอเคลูก พอจะรอลูกอยู่ที่ ยู เอฟ เอ้ยยานอวกาศตรงนี้นะ
โอเคผมกำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไป
เดี๋ยวเราจะ
โอ้ยล่วงชึบ ชึบ ชึบโอเคผ่านแล้ว ด่านอะไรอ่ะพ่อ
ยานยูโฟนะลูก
มันให้ทำอะไรอ่ะ
ไม่ล้มมันให้เราเข้าประตูไปเดี๋ยวพ่อเข้าไปก่อนนะลูก
โอเค
อ้าวเรามาที่ดวงดาวไหนไม่รู้ลูกเอ้ย
รอกันนะพ่อ
อะไรลูก
โอเค แล้วเข้าลงเข้าละ อยู่ไหนอ่ะ
อย่างงี้ลูก
ให้เลือกปุ่ม วาร์ปอ่ะวาร์ปไปแล้ว
อ้าว
อ้าว
ซ้ายคลิกหนึ่งขวาซ้ายแล้วก็ขวาขวาขวาลูก ซ้ายหนึ่งทีขวาหนึ่งที
ซ้ายหนึ่งทีขวาหนึ่งทีแล้วก็
แล้วก็ขวาอีกทีหนึ่ง
ขวา โอเคผ่านแล้วพ่อเซฟ โอเคผ่าน โอเคได้ได้ได้เลยพ่อ นี่ได้แล้วผ่านแล้ว
คือด่านที่อีสาน
พ่อระวังระวัง
ชิบ ไปลูก
ตอนนี้คุ้นๆอ้า
พอต้องระวัง เพราะลูกใจร้อน
พ่อไปยังไงอ่ะอันนี้ตรงเนี้ยกระโดดไปก่อนเหรอ
ลูก กระโดดกระโดดแล้วกดค้างอ่ะลูกกระโดดแล้วกดค้างเข้าใจไหม
ค้างโอเคได้แล้วพ่อ
ต้องใจเย็นๆลูกอย่าใจร้อน เวลาที่ลูกใจร้อนจะทำให้การตัดสินใจของลูกนั้น
โอเคได้
มันไม่ดีไงลูกเดี๋ยวลูกตามพ่อมาโดดมันเลย ดีมากลูกอย่างนี้ก็จะผ่านอ้าวมันมีเลเซอร์ดีเองไอ้เวรเอ้ยเลเซอร์ขาดตายแล้ววะกันลูก มันบังอาจมีเลเซอร์ล่องหนใส่พ่อ
โอเคผ่านแล้วพ่อเร็วๆพ่อมาเก็บดาวด้วยกันเร็วๆ
ได้เลยลูกบ้าที่สุดเลยเจ้าเลเซอร์มันหลอกพ่อพ่อไม่เคยรู้เลยว่าเลเซอร์มันจะมีเลเซอร์อยู่ตรงนั้นนะลูก
โอเคเราจะผ่านแล้วพ่อ
โอเคลูกพ่อกำลังไป
เย้เราจะผ่านแล้วระวังเลเซอร์นะพ่อกระโดดข้ามเลเซอร์ตรงนี้เลย
แล้วลูก ได้ลูกเออชุบ
กระโดดข้ามมา
เออชุบอ่าฮ่า
โอเค ไปเลยเก็บเลยเก็บเลยในที่สุดเราก็ชนะเย้ถ้าทุกคนชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ในที่สุด เราก็
subscribe สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย